เรียนเชิญคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์เลยครับ
ครับ พฤกษาเรียลเอสเตทนะครับ วิศวะจุฬาปีเข้า สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
เน้นปีเข้ามากเลย
ครับ เรียนท่าน พณท่านองคมนตรี ท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและก็เพื่อนๆชาววิศวะนะครับ ก็ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ขึ้นมาพูดในวันนี้นะครับ ในในเรื่องแรกเนี่ยนะฮะ คงจะคุยถึงธุรกิจอสังหาก่อนนะครับ แล้วก็คงจะมาย้อนว่าแล้วเรียนวิศวะแล้วเอามาใช้งานยังไงนะครับ จริงๆแล้วใน ในธุรกิจอสังหาเนี่ยนะครับ ก็ จริงๆก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ เป็นธุรกิจที่เวลาจะทำเนี่ยต้องใช้เงินทุนสูงนะครับ ในการดำเนินธุรกิจนะครับ แต่ว่าใน ในปีสามหกเนี่ย เนื่องจากผมเองก็ไม่ค่อยมีเครดิตเลยกู้เงินแบงค์ไม่ค่อยได้นะฮะแต่ผมก็อาศัยการเรียนวิศวะนี่แหละ เอามาช่วยนะฮะ มามาช่วยว่าเออ จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ อ่าก็ เนื่องจากว่าใน ถ้าห่วงโซ่ธุรกิจยิ่งยาวนี่ก็ต้องใช้เงินทุน เยอะมากนะครับ อ่านอกจากผมไปเจรจาเพื่อได้เครดิตแล้ว อ่าเนื่องจากว่าการต้องใช้เงินทุนสูงในการดำเนินธุรกิจเนี่ยนะฮะ ตัวหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือลดห่วงโซ่ของธุรกิจลงนะฮะให้ห่วงโซ่เนี่ยสั้นขึ้นนะครับ ในช่วงนั้นก็ การก่อสร้างบ้านในปีสามหกเนี่ย ส่วนมากก็ใช้วิธีเสาคานก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีส่วนมากในช่วงนั้นก็จะหนึ่งปีมากกว่า นะฮะ ถ้าหนึ่งปีเนี่ยก็ต้องใช้เงินทุนสูงมากนะฮะ ในช่วงนั้นผมก็คิดว่าเออจริงๆแล้วมันจะต้องมีเทคโนโลยีการก่อสร้างเนี่ย ที่ ช่วยให้ลดให้เร็วขึ้นนะครับ อ่าก็ สุดท้ายศึกษาไปศึกษามาก็ได้เทคโนโลยี Tunnel Form หรือ อ่าเป็นการหล่อผนัง Bearing Wall อ่ากับที่นะครับเป็นโครงบ้านนะครับ อ่าแล้วก็ โครงบ้านเนี่ย สุดท้ายเนี่ยตอนหลังผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแข็งแรงหรือเปล่า ผมก็ไปให้สถาบัน เอ ที เนี่ยมาช่วยดูว่าแข็งแรงหรือเปล่า ปรากฏว่าสถาบัน เอ ที บอกได้เจ็ดลิตรนะครับ เมื่อกี้คุณการไม่กล้ารับรองว่าเจ็ดลิตรหรือเปล่าผมกล้ารับรอง <laughs> นะฮะจริงๆทั้งระบบ Precast ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวด้วยในหลังจากในปี สี่หกเนี่ยฮะใช้ระบบ Precast เข้ามาช่วยในการสร้างบ้าน ใน การนี้ในการที่จะ ในในคือพอการใช้ Tunnel Form หรือ Precast เข้ามาช่วยเนี่ยทำให้ขบวนสร้างบ้านในช่วงปีสามหกเนี่ยเราลดเวลาเหลือสามเดือนได้นะฮะก็ทำให้การหมุน Cash Flow เนี่ยการใช้เงินจากแบงค์เนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็ ในช่วงพอมาปีสี่หก จริงๆตั้งแต่ปีสามหกมาถึงสี่หกเนี่ยก็ จริงๆเราก็ในเรื่องแรงงานเนี่ยจริงๆมันก็เริ่มขาดแคลนเรื่อยๆมานะฮะ จริงๆถ้าการก่อสร้างด้วย conventional method เนี่ยอันนี้ก็เป็นการยากที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยก็เป็น Precast แต่ว่าในช่วง สามหกมาถึงปี สี่หกเนี่ยการก่อสร้างบ้านนี่ก็ยังใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับ แต่แต่จากปีสี่หกไล่มาเรื่อยเนี่ยนะฮะมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการพัฒนาทั้งการก่อสร้างทาวน์เฮาส์และบ้านเดี่ยวเนี่ย เพื่อให้ล่น cycle time เนี่ย ให้สั้นลง ปัจจุบันเนี่ย เราสามารถพัฒนาไปจนกระทั่งเหลือสามสิบวันนะครับเหมือนกับคล้ายๆว่าถ้าโครงการนี้ต้องการสร้างบ้านมียอดขายสามสิบหลังต่อเดือนเนี่ย เราจะเห็นบ้านเนี่ยเสร็จวันละหลังวันละหลังออกมานะฮะอันนี้ก็ใช้ระบบอนอกจาก เทคโนโลยี Precast ระบบน็อกดาวน์ โดยใช้หลักวิศวกรรมเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการนะฮะ แล้วก็ เอาความรู้พื้นฐานทางด้านวิศวกรรมแล้วก็เอาความรู้ทางด้านเหล่านี้ที่ในต่างประเทศที่เขามี เจริญก้าวหน้ากว่าเราเนี่ยก็ไปดูแล้วก็เอามาใช้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรา ผสมกับพัฒนา จากระบบ Precast แล้วก็น็อกดาวน์ จนกระทั่งบ้านเนี่ยเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับแล้วก็เป็นในที่สุดเป็น ไอ เอ็ม เป็น Real Estate Manufacturing เนี่ยก็ทำให้ขบวนสร้างบ้านเนี่ยเสมือนหนึ่งว่าบ้านหลังแรก ที่เริ่มต้นเนี่ย แล้วก็ไปหลังที่สองเหมือนกับคล้ายๆระบบรถยนต์เนี่ยนะฮะ คือแต่ว่ารถยนต์เนี่ย ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเคลื่อนที่เหมือนกับตัวรถเนี่ยเคลื่อนที่มาหาคน แต่อันนี้คนกับวัสดุเนี่ยเคลื่อนที่ไปตามตำแหน่งบ้านแทนนะครับแต่หลักการเหมือนกันนะครับเมื่อเคลื่อนแบบนี้เหมือนกับเคลื่อนหลังที่หนึ่ง เหมือนกับทำพื้นฐาน ตัว foundation เนี่ยแล้วก็ไปหลังสองหลังสามไล่ไปเนี่ย ผนังก็ตามหลังหนึ่งหลังสองหลังสาม พอวิ่งไปแบบนี้เมื่อ ครบเจ็ด sequence เนี่ยหลังที่หนึ่งเนี่ยเมื่อครบสามสิบวันก็เสร็จลงเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ปัจจุบันก็ทำให้สร้างบ้านได้เร็วขึ้น แล้วก็คุณภาพดีขึ้นนะครับ ถึง บริษัทเนี่ยก็ทำบ้านเนี่ยเป็นระบบ precast บ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์เฮาส์บางส่วน อีกส่วนหนึ่งก็เป็น tunnel form แต่จริงๆแล้วเวลาไปดูบ้านเนี่ยจะแทบจะไม่ได้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็น precast ได้นะฮะเพราะว่าปกติถ้าใน ในญี่ปุ่นหรือในยุโรปเนี่ยพอเขาใช้ precast เนี่ยจะเห็นบ้านเป็นกล่องๆแต่ที่บ้านของพฤกษาเนี่ยจะไม่ได้ดูเป็นแบบนั้น ก็จะดูสวยงามมีศิลปะ นะครับผสมผสานระหว่าง Architecture กับ Engineering ไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ ใน ตอนนี้ในอันนี้ก็เป็นเอาความรู้ต่างๆเนี่ย จากที่เรียนไปมาใช้นะฮะ แล้วก็ ถ้าพูดถึงในธุรกิจอสังหาเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยในภาค กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยในตลาดของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับจะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวคอนโดเนี่ยปัจจุบันก็ มีมูลค่าตลาดประมาณปีละ สามแสนห้าหมื่น ล้านนะครับ แล้วก็ในต่างจังหวัดก็จะเป็นภาค เช่นภาคตะวันออกชลบุรีพัทยาระยองนะครับอันนี้ก็มีมูลค่าตลาดประมาณแสนล้าน แล้วก็ภาคเหนือ เชียงใหม่นะฮะแล้วก็ภาคอีสานเช่นโคราชขอนแก่นอุบลอุดรเนี่ยฮะ แล้วก็ภาคใต้ เช่นหาดใหญ่สุราษฎร์ ภูเก็ต ในในภาค ส่วนเหล่านี้รวมกันเนี่ย ก็อีกประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านรวมกันทั้งประเทศก็ประมาณ เจ็ดแสน ล้านนะครับ แล้วก็ทิศทางในตลาดอสังหาเนี่ย ถ้าในเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคอนโดมิเนียมในปัจจุบันนะครับ คือ ในปัจจุบันเนี่ยคนก็นิยมที่จะอยู่คอนโดมากขึ้นเนื่องจาก หลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยทั้งค่าครองชีพที่สูงขึ้นค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่สูงขึ้น แล้วก็ การยอมรับที่จะอยู่คอนโดมากขึ้นนะครับเพราะว่าคอนโดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันลงโดยเฉพาะการเดินทางนะครับ แล้วก็เด็กสมัยใหม่ก็นิยมคอนโดนะครับอาจจะนิยมรถน้อยลงเพราะมีรถก็เดินทางไม่สะดวกเพราะรถไปไหนไม่ค่อยได้นะครับ คราวนี้ใน ในทิศทางของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ถ้ามองไปในอีก ห้าปีข้างหน้าเนี่ย แนวโน้มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะในด้านที่อยู่อาศัยก็ยังเจริญเติบโตต่อเนื่องนะครับ ผมคาดว่าในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยอัตราเติบโตในแต่ละปีของที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็อยู่ระหว่าง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันในการเติบโตแต่ละปีนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะในกรุงเทพปริมณฑล ที่มีระบบรถไฟไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นในสายต่างๆ ก็จะทำให้ภาคธุรกิจอสังหาเนี่ยขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมก็จะมีความต้องการมากขึ้นด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ในต่างจังหวัด ก็ต้องยอมรับว่า ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยใน ต่างจังหวัดแต่ละภาคเนี่ยไม่ว่าภาคตะวันออกภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคใต้เนี่ย ในด้านที่อยู่อาศัยก็เติบโตอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับ สำหรับ อยากจะพูดอีกมุมหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ เรียนวิศวะแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็มีลูกเรียนวิศวะเช่นกันนะฮะ อยากจะพูดถึงว่าใน การเรียนวิศวะเนี่ย จริงๆแล้ว เราเราสามารถใช้ความรู้พื้นฐานที่เราเรียนเนี่ยอยู่กับเพราะว่าในธุรกิจที่เราในธุรกิจต่างๆเนี่ยวิศวกรเนี่ย จะเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่หรือ supply chain นั่นเองนะครับ คือคล้ายๆกับ จริงๆผมเองก็มีเพื่อนเนี่ยนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยผมก็รู้สึกเสียดาย นะฮะ มีเพื่อนหลายคนเนี่ยนะฮะเขาพอเรียนจบแล้วก็ไปทำอาชีพอื่นๆนะ เช่นเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ย เขาก็ไปปลูกต้นไม้ จัดสวนแทน ผมถามว่าทำไมไปไปทำนี้ บอกว่าชอบนะฮะ อีกคนหนึ่งก็ เนี่ยเกี่ยวกับเครื่องสำอางก็ไปทำเครื่องสำอางแทนนะครับ อีกคนหนึ่งเรียนจบปริญญาตรีแล้วก็ไปเรียนปริญญาตรีใหม่นะฮะ คราวนี้จริงๆแล้วถ้ามาคิดแล้วเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราไม่ว่าจะเรียนทางด้านวิศวะจะเป็นไฟฟ้าโยธาอุตสาหกรรม หรือ อุตสาหกรรมทางด้านรถยนต์หรือปิโตรเคมก็แล้วแต่ จริงๆแล้วเราสามารถจะอยู่ใน เอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ยเป็นพื้นฐานได้นะครับ แล้วก็เป็นคือคือเนื่องจากใน supply chain ของขบวนธุรกิจเนี่ยนะครับคือไม่ว่า จะอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์หรืออุตสาหกรรมรถยนต์ หรืออุตสาหกรรมเกี่ยวกับไฟฟ้าหรือปิโตรเคมเนี่ยคือวิศวกรเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่ ไม่ว่าห่วงโซ่ในด้านของ เพราะพื้นฐานของทางด้าน engineer เป็น Applied Science นะฮะมันจะอยู่ในส่วนของดีไซน์ในส่วนของ ออกแบบหรืออยู่ในส่วนของการผลิตหรือการก่อสร้าง หรือในส่วนของ process นะฮะคือจริงๆเราพอเรามีพื้นฐานทางวิศวะเนี่ยเราจะมี พื้นฐานที่ดีในด้านเหล่านี้เราเพียงแค่เอาสิ่งที่เรามีเนี่ย มาขยายในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานที่เราเรียนเนี่ยเราจะมี คือคนที่เรียนวิศวะเนี่ยจะพื้นฐานดีทางด้านการคณิตศาสตร์ทางด้าน process system นะครับ หลักเหตุและผลแล้วก็ supply chain ดีอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน เพียงแต่ว่าเอาตัวเนี้ยมา apply เท่านั้นเอง คือ ก็ เมื่อเอามา apply เนี่ยคือคือยังไง ในห่วงโซ่ธุรกิจเราจะเชื่อมกับเรื่องอื่นๆตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าอยู่ในสาขาไหน เราจะเชื่อมกับทางด้าน การเงินการตลาด การธนาคาร หรือภาคบริการหรือภาคการขายตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ในภาคอุตสาหกรรมใดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้หลักการแล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสาขาอาชีพก็สามารถจะอยู่กับสิ่งที่เราเรียนมาและเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับ ก็เลย ซึ่งตัวอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมเล่ามาเนี่ย ผมเองก็อาศัยความรู้ที่เรียนโยธามา มาใช้กับ ในการคิดเกี่ยวกับการสร้างบ้านซึ่งจริงๆใน การทำบ้านด้วย Tunnel Form หรือ Precast หรือ เป็น อาร์ อี เอ็ม ในปัจจุบันเนี่ยก็จริงๆต้องอาศัยความรู้พื้นฐานทางด้านวิศวกรรมและเนื่องจากการคิดของเราเป็นระบบอยู่แล้ว เราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาใช้แล้วก็มาเชื่อมโยงกับสถาสถาบันการเงินการตลาดการขายนะฮะ แล้วเราพื้นฐานเราดีเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมสามารถเชื่อมโยงแม้แต่ ในอดีตเนี่ยที่ผมกู้เงินธนาคารไม่ค่อยได้เนี่ยนะฮะถึงจะเป็นเศรษฐีเมืองไทยก็ตาม <laughs> คือ ในปีสามสองเนี่ยผมยังกู้เงินแบงก์ล้านหนึ่งยังกู้ไม่ได้เลย <laughs> นะฮะแต่ว่าเราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้เอาพื้นฐานเหล่านี้เอามาคิดเพื่อช่วยแก้แก้ปัญหา ในทุกเรื่องของเราได้ได้ดีนั่นเองเนื่องจากไอ้ขบวนคิดเราเป็นหลักเหตุและผลเป็นระบบนะฮะ อันนี้ก็เลยอยากจะฝากพวกเราไว้นะฮะ ไม่ว่ามีลูกมีหลานที่เรียนวิศวะ ก็สามารถจะปลูกฝังได้ว่า เราสามารถใช้พื้นฐานที่เราเรียนมาเนี่ย เป็นพื้นฐานที่เราจะไปข้างหน้าได้ ไม่ว่าเราจะเรียนทางด้าน จะเป็นวิศวกรรมโยธาไฟฟ้า หรือ อุตสาหการ หรือปิโตรเคมหรือรถยนต์ก็ตามหรือทางด้านวิศวกรรมสาขาไหนเราก็สามารถเชื่อมโยงตอนนั้นต่อเนื่องไปได้ครับ ก็วันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ